สวัสดีครับ พบกับช่อง สวนฝรั่ง.ต.คนรุ่นใหม่ฝรั่งแช่บ๊วย มื้อนี้ไปขายของกำลังกลับมา ที่ขาย 3 วันมาเบิงผลประกอบการได้เงินเท่าใด เพิ่นให้เหรียญก็ต้องนับเหรียญให้เบิงพี่น้องกำลังทำสวนยังบ่ทันดน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นับก่อนพี่น้อง นี่ก็คือนับเพื่อหยังเฮาไปขายของมาได้ มันสิได้เท่าใด 3 มื้อนี้สิได้พอค่าแรงขั้นต่ำเพิ่นบ่เพิ่นว่า 1 2 3 4 5 6 7 10 แล้ว 8 9 พี่น้องนับเหรียญให้เบิ่งเด้อ 10 นี่ 10 อันนี้เพิ่นกะ 10 อันเพิ่นก็เป็น 100 ตัวเนาะ อันนี้ 10เพิ่นนับไปแล้ว 1 2 ได้ถ้วยมาใส่เงินนับอย่างดี นับเหรียญก่อนเด้อพี่น้องจังค่อยนับแบงค์จังค่อยนับแบงค์ของเพิ่น 3 วันสิขายของได้ส่ำใด 10 20 3 4 5 6 9 10 30 ไม่นอนตื่นสายไม่อายทำกินไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนาเพิ่นว่าเด้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่บ่คอยวาสนาพี่น้องเฮาทำอีหยังใดเฮาก็ทำลงไปบ่ต้องรอคนเฮามันเลือกเกิดบ่ได้ดอก อายุปานนี้ยังมีโอกาสเลือกทำอยู่พี่น้องเลือกทำบางสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำไม่ต้องไปนั่งพูดว่าจะทำอันนั้นจะทำอันนี้บ่ต้องไปนั่งเว้าดอกสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้อุ้ยอันนั้นขายดีอันนี้ขายดีเว้าไปก็บ่มีประโยชน์เหมือนเฮาลงมือทำได้ 1 2 3 4 5 นี่ได้ทำเองกับมือแล้วก็สบายใจเด้พี่น้องถึงสิเงินน้อยก็นับไปนับเบิ่งก็ถึงเฮาสิบ่ได้กำไรอีหยังเฮาก็ยังดีกว่าเฮาบ่ต้องนั่งท่าขอเงินนำลูกอย่างเดียว ลูกเพิ่นก็มีภาระคือกัน 2 3 2 1 2 3 4 5 นั่น นับไปพี่น้อง นับไป ได้เท่าใดก็เอา บางสิ่งบางอย่างมันก็หักลบออกไป ก็เหลือ เอา ตัวนี้เหลือ 5 บาทนะ เห็นบ่ 5 บาท ตัวนี้ 10 บาท สินับให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ผลประกอบการ 3 วันนี่ ตัวนี้ก็ไปซื้อของเพิ่นดอก ไปซื้อของในเลข 7 เพิ่นก็ได้เงินเหรียญสลึงเหรียญหยังทอนมา ตัวนี้ก็ 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 110 ตัวนี้ก็ 100 เป็น 210 แล้วพี่น้อง 210 บาทแล้ว ตัวนี้ก็ 300 300 แม่นบ่พี่น้อง 300 แล้วก็ร้อยที่สี่พี่น้อง ตัวนี้ 10 บาทเนาะ 50 บวกกับ 60 ก็เป็น 110 บาท โอ้ย คิดสายแฮง 110 บาท 415 บาท นั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็ซื้อนั่นแหน่ ซื้อนี่แหน่ ซื้อกินคือกัน ไปพ้อพี่น้องเพิ่นขายของก็ซื้อกินคือกัน ก็เหลืออยู่ 415 บาท ขายของ 3 มื้อ ก็นี่ล่ะพี่น้อง ทำจากน้ำพักน้ำแรงของเฮา เห็นผมนับน้อยๆ จั่งซี้ ก็อย่าว่าเด้อ รายได้ผมมันส่ำนี้ ลางคนเพิ่นก็สิว่า โอ้ย น้อยๆ เท่านั้นก็นับอ้าง บ่ได้นับอ้างให้เบิ่ง นี่ล่ะค่าแรงผมได้ส่ำนี้ แล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่งเฮาก็เติมน้ำมันรถไป อีกส่วนหนึ่งเฮาก็ซื้อถุงมาห่อฝรั่ง ไปขายผักบุ้ง กับไปขายผักขะแยง แล้วก็ไปขายบักสีดา นี่ล่ะพี่น้อง 3 มื้อได้ 415 บาท ส่ำนี้ผมก็ดีใจแล้ว คืออันมื้อนี้มันได้ส่ำนี้ มื้อลุนก็สิได้หลายขึ้น เพราะว่าบักสีดาเพิ่งปลูกได้ 10 เดือน เดือน 11 กำลังเข้า บาดนี้หน่วยมันก็สิใหญ่ หน่วยก็สิดกเด้พี่น้อง ต่อไปนี้ต้นใหญ่ขึ้น หน่วยก็สิหลาย ต้นหนึ่งแทนที่สิได้ 1 กิโล กลับได้ 2 กิโลล่ะ ถ้าแม่น 100 ต้น ก็ได้ 200 กิโลเด้พี่น้อง คันละเฮาขายกิโลละ 30 มันก็ได้หลายบาทไปเอง แต่มื้อนี้เฮาคิดส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว คือการเริ่มต้น เริ่มต้นเราขายผักบุ้ง ขายผักขะแยง ขายผักขะแยงนี่ล่ะพี่น้อง ก็คือสิให้พี่น้องฮู้ว่าชีวิตประจำวันบ่ได้อยู่แบบรอความหวังอะไรทั้งสิ้น เพิ่นยังว่า ไม่หมิ่นเงินน้อยไม่คอยวาสนา เพิ่นว่า อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนาเด้อพี่น้อง คันเห็นผมนับเงินแล้วก็อย่าว่ากันเถาะ อย่าดราม่าเด้อ คันถูกใจก็กดให้แหน่ มื้อลุนสิมานับให้เบิ่งใหม่ ขอบคุณ ขอจบลงไว้เพียงตรงนี้ สวัสดีครับ